สวัสดีครับปีใหม่ ผมขออวยพรให้เพื่อนๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กลับบ้านนอกอย่างสวัสดิภาพครับ
สวัสดีปีใหม่ ผมขอให้อวยพรให้ทุกคนขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ นะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีปีใหม่ปี หกสิบ ครับ ขอให้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ดีปีใหม่ ปี สองหก
สองห้าหกศูนย์
สองห้าหกศูนย์ ขอให้ทุกคนขับรถ ดีๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ปีห้าหกศูนย์ค่ะ ขอให้คนไทยทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเวลาขับรถขอให้ขับรถดีๆ อย่าประมาท เวลาขับรถอย่าดื่มเหล้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ทุกคน ขอให้ปีใหม่ปีนี้ ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย อยากได้อะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ ทุกๆคนเดินทางอย่างปลอดภัยตลอดปีนะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี หกสิบ ค่ะทุกๆคน ขอให้ชาวไทยทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี หกสิบ ค่ะ ขอให้ทุก ขอให้ครูทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานมีการดีๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดไปค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้คนไทยทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงปู่ป้านาอาค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยปลอดภัยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกับครอบครัวค่ะ ไปแล้ว
สวัสดีปีใหม่ปีห้าหกค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทาง สุขภาพ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขตลอดไป
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนเดินทางให้เรียบร้อยและระวังรถด้วยนะคะ ขอบคุณครับ สวัสดีปีหกศูนย์ครับ
ครับ สอง สองห้า หกศูนย์ผมขอให้ครูบา อาจารย์มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงแล้วผมขอให้พ่อแม่ สุขภาพแข็งแรงแล้วผมขอให้เพื่อนเพื่อนมีความสุขตลอดไป เพื่อน